สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขณะนี้นะคะเกิดเหตุที่เรดคาร์ขึ้นอีกแล้วนะคะ สาขา 7 ค่ะ มีผู้เสียชีวิต 1 รายภายในรถกระบะนะคะ และขณะนี้ทางทีมผู้สืบข่าวคุณตัวเล็กได้ลงไปในพื้นที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตัวเล็ก
สวัสดีค่ะ คุณของขวัญและสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ในขณะนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตภายในรถยนต์นะคะ และในขณะนี้เรากำลังรอนักสืบชื่อดังก็คือโมริโคโคโร่ของเราค่ะ เอ๊ะ เหมือนเขากำลังจะมาแล้วค่ะ
ตอนคดีปริศนาศพมรณะ
โอ้นั่นนี่ศพนี่โคนันสภาพศพมันน่าจะตายมาหลายวันแล้วจากที่ดูนะโอ้ นี่มัน X-Series นี่นะ มันช่างสวยงามแบบนี้เลยคนนั้นโอ้โหมากับกระจังหน้าสวยงามแบบนี้ฟูสีแดงมากับไฟตัดหมอกที่สวยงามแบบนี้โอ้สเกิร์ตด้านล่างสวยงามสไตล์ X-Series เลยนี่นา เสียงเครื่อง 2,500 เทอร์โบ ใช่เลย Bridgestone หน้ายาง 21570/16 ยางจากเฮียแดงแสงทองสาขาพนมนี่นาแม็กสวยงามมากับอิซูซุสไตล์นี้ดีจริงๆมากับไฟโปรเจคเตอร์ที่สวยงามแบบนี้ โอ้ มากับแม็ก liner ของ Isuzu X Series คันนี้โอ้โหมีที่ครอบมาด้วยกันสำหรับฝนตกโอ้โหมันดีอย่างนี้นี่เองมาพบกับด้านหลังของ X Series คันนี้มีโครเมียมที่สวยงามมากับกล้องมองหลังตรงนี้นี่เองใช้สำหรับถอยนะฮะมองข้างหลังอาจจะเจอรถที่จอดอยู่หรืออุปสรรคอยู่ตัวนี้ช่วยได้เลย โอ้โห สภาพศพมันเป็นอย่างนี้ โอ้โหแต่สภาพศพดูแล้วน่าจะตายมาหลายชั่วโมงแล้วล่ะโอ้หลักฐานอยู่ที่ปากอยู่เลยซาลาเปาเพราะมีคราบซาลาเปาติดอยู่อย่างนี้นี่เองเราต้องไปหาเบาะแสแล้วว่าเกิดจากสาเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขาตายเรารู้เบาะแสแล้วคุณกิฟต์คุณหมูคุณทิพย์คิดยังไงกับการตายของคุณยอด
ก็รถมันสวยสักขนาดนั้น กระจังหน้าก็สวย ไฟโปรเจคเตอร์ก็สวย ฝาท้ายก็สวย ไฟท้ายก็สวย แม็กไลเนอร์ก็สวย สีก็สวย แถมมีสติกเกอร์รอบคัน สะดุดตาสักขนาดนั้น มันอาจจะช็อกตายเพราะความสวยของรถคันนี้ก็ได้
ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดมาจากเขาอาจจะตกตะลึงกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 DDI ของ Isuzu D-Max X Series ตัวนี้ด้วยอัตราการตอบสนองของแรงม้าที่สูงสุดถึง 136 แรงม้า อาจจะทำให้เขาช็อกและเสียชีวิตไปได้ครับ
ฉันคิดว่าเขาช็อกตายเพราะตะลึงภายในความสวยของรถคันนี้เลยก็ได้สีแดงตัดดำเรียบหรูดูดีมีสไตล์มันช่างบาดตาบาดใจเขาเหลือเกินเขาคงช็อกตายเพราะสาเหตุนี้แน่ๆเลย
ไม่ได้เลยคุณเอาอะไรไปให้เขากินหรือเปล่า
ฉันมีขนม มันก็ลักกินขนมของฉัน
น่ากินจังเลย เอาไปกินที่รถดีกว่า
วันก่อนคุณพยายามตัดสายเบรกเขาอยู่
อ๋อไม่เลยครับอันนั้นผมแค่ตัดผิดคันเฉยๆ
ยอดเขาเป็นน้องรักของฉัน ฉันทำลายเขาไม่ลงหรอก
ฉันเห็นเซลล์กิฟต์เดินผ่านมาพร้อมกับซาลาเปา
แต่เมื่อเช้าผมก็รู้อยู่ว่าเซลล์ยอดต้องไปส่งรถให้ลูกค้าตั้งแต่เช้านะครับ
สืบสวนมาไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยสงสัยต้องกลับไปที่รถแล้วแหละเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมดีกว่าแบบนี้ ต้องมาหาข้อมูลกับศพเพิ่มเติมสักหน่อยแล้วว่ามันตายจากสาเหตุอะไรตายใน X Series เลยเหรอรถสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยสีแดงตัดกับสีดำเป็นเอกลักษณ์ของ X Series เลยมากับจอตัวนี้สามารถกดรับโทรศัพท์ก็ได้ต่อบลูทูธต่อกับโทรศัพท์ก็ได้โอ้เปิดเพลงได้โอ้ช่างดีเหลือเกินเป็นกล้องถอยหลังด้วยตัวนี้สุดยอดของ X Series จริงๆตัวนี้มากับระบบเกียร์ manual ที่สำหรับคอรถแรงๆชอบใช้ที่ชอบแรงอัดชอบรถแรงๆชอบใช้เท้าสลับอย่างนี้ต้องเป็นเกียร์ manual เลย <laughs> เรามาเอาศพลงก่อนเพื่อจะไปพิสูจน์ดูว่ามันตายจากสาเหตุอะไรโอ้ศพนี้น่าจะตายมานานแล้วล่ะดูท่าแม่งบวมแล้วโอ้ยปล่อยทิ้งตรงนี้ก่อนนี่มันตายตรงนี้แหละ โอ้มากับพวงมาลัยหนังอย่างสวยงามหุ้มมาอย่างดีโอ้ตรงนี้สามารถปรับได้2ระดับจะมีที่ตรงปรับอยู่มากับหน้าจอแสดงผลที่สวยงามแบบนี้แล้วก็เบาะของตัวนี้ปรับ manual สามารถปรับได้สบายๆเลย ดูสบายจริงๆเลยนี่ปรับเข้าปรับออกก็ได้โอ้ช่างดีจริงๆสำหรับ X Series คันนี้สวยงามจริงๆโอ้ มากับแอร์แบ็กคู่แบบนี้เลยเวลาเกิดอุบัติเหตุสามารถใช้ได้ทั้ง2ตัวโอ้ safety จริงๆกับ X Series คันนี้โอ้อยากได้มากเลย <laughs>
ดูจากรูปคดีแล้วนี่ต้องเป็นการฆาตกรรมแน่ๆเลย แต่หลักฐานอยู่ที่ไหนกันนะ เอ๊ะ บินซาลาเปางั้นเหรอ จากสภาพศพน่าจะตายเพราะขาดอากาศหายใจ แต่สาเหตุมันคืออะไรกันนะ อย่างนี้นี่เอง
จากการวิเคราะห์แล้วรูปคดีเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองมันน่าจะตายเองมากกว่าเซลหมูบอกว่าเห็นยอดชายไปส่งรถแต่เซลทิปบอกว่าเห็นเซลกิฟไปซื้อซาลาเปาว่าร่างกายไม่มีบาดแผลยอดชายคงตายจากการที่กินซาลาเปาที่ไปขโมยมาง่ายนิดเดียวเองคดีแค่นี้ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ไหวเลยลุงสันนิษฐานมั่วซั่ว อย่างนี้ต้องทำให้สลดซะหน่อยแล้ว
ขนาดเด็กยังรู้เลยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเรามันช่างเก่งเหลือเกินฮ่าฮ่าฮ่า
คดีเล็กๆแค่นี้ยังไขไม่ได้เป็นนักสืบได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้ข่าวตะลุงจะไขคดีแล้วครับ
ฮะจริงเหรอท่านผู้ชมคะตอนนี้ยอดนักสืบโมริโคโกโร่กำลังจะไขคดีแล้วค่ะไปดูกันเลยค่ะ โมริโคโกโร่คะโมริโคโกโร่
แต่ไขปริศนามาแล้วฆาตกรมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือคุณกิ๊ฟคุณเป็นคนฆ่าเขา
คุณเอาอะไรมาพูด
ผมมีหลักฐานโคนัน
ก็แค่ใบเสร็จซาลาเปา ใครก็ไปซื้อได้หรือเปล่า
คุณกะฆ่าเขาโดยการเอายานอนหลับใส่ในซาลาเปาให้เขากินคุณกะให้เขานอนหลับอยู่ในรถแล้วคุณให้เขาขาดอากาศหายใจโดยการเอาผ้าไปอุดที่ท่อไอเสียให้คาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาในรถแล้วทำให้คุณยอดชายตายนั่นเองคนที่ฆ่าจะมีเขม่าที่มือโคนัน
จริงๆด้วย
คุณสารภาพมาเถอะคุณกิฟต์ว่าคุณเป็นคนฆ่าคุณยอดชาย
ฉันไม่ตั้งใจฆ่าเขาฉันแค่อยากจะสั่งสอนเขาที่เขาแย่งขนมฉันกิน
ฉันกินด้วยสิ
ไม่ให้
ฉันได้กิน
นิสัยเสียคอยดูนะฉันจะฆ่าแกให้ตาย
ไม่กลัวหรอก
ไม่ไปฉัน
คุณคะเป็นยังไงบ้างคะน้องยอดเป็นคนยังไงคะ
น้องก็เป็นคนดีนะครับขอดีกับเพื่อนร่วมงานครับไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์
ตอนนี้คดีก็ได้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยสุดยอดนักสืบโมริโคโคโร่ค่ะ ขออนุญาตตัดภาพไปที่ห้องส่งค่ะ
ขอขอบคุณคุณตัวเล็กมากนะคะและตอนนี้นะคะสถานการณ์ได้คลี่คลายแล้วค่ะ สักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะฮะอะไรนะคะเซลล์ยอดยังไม่ตายโอ้โหหนังเหนียวมากเลยนะคะเขาแค่นอนหลับไปเฉยๆได้เลยค่ะเดี๋ยวยังไงจะแจ้งข่าวให้คุณผู้ชมรับทราบก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจออกรถมือสองคุณภาพพรีเมียมนะคะกดติดตามที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ